ค่ะ
ค่ะ
ของวัฏจักรชีวิตของไก่มี3ระยะ คือไก่ตัวเต็มวัยออกไข่
ไข่
ใช่ไหมคะ แล้วไข่ก็ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบโตเป็นไก่เต็มวัย แล้วก็วนซ้ำรูปแบบเดิม ใช่ไหมลูกวนซ้ำรูปแบบเดิม เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ คือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด
วงจร
แล้วก็จะเกิดขึ้นซ้ำแบบเดิมต่อเนื่องใช่ไหมคะ ทีนี้ของผีเสื้อไหม อันนี้เอาเฉพาะที่เราเรียนในหนังสือนะ ปันจัง อะไรนะพันจันเหรอลูก เปียโน ปิดไมค์ก่อนลูก <coughs> นักเรียนเปลี่ยนชื่อตอนที่หนูเข้าหน้าจอซูมเป็นไหมลูก ก่อนที่หนูจะใส่รหัสไอ้252อะไรเนี่ย
ไม่เป็น
ข้างล่างอ่ะ มันจะมีอีกช่องนึงแล้วมันเขียนว่า name อะไรสักอย่างหนึ่งครูเห็น นั่นแหละ คือช่องที่เปลี่ยนชื่อเรา ถ้าบางคนไม่เปลี่ยนเนี่ย มันอาจจะเป็น1 2 3 4 5หรือมันอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมากับเครื่อง แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นชื่อเราเนี่ย มันเปลี่ยนตรงช่องนั้นแหละ ตอนที่เรากรอกรหัสอะลูก มันจะมีอีกช่องนึงอยู่ข้างล่าง มันจะมีช่องที่เรากรอก252รหัสแรกใช่ไหมลูก แล้วก็จะมีอีกช่องนึงที่มันเป็น name สามารถตั้งเป็นชื่อเราได้นะคะ แต่ถ้าตั้งตอนนี้มันจะตั้งยากนิดนึง มันจะต้องตั้งตอนที่เรากดเข้ามา เพื่อเอาไว้ตั้งในครั้งต่อๆไป ทีนี้
ผมตั้งเป็นครับ
โอเคครับ ทีนี้ลองมาดู ได้ไปแล้วนะ ถ้าเราจะเอาวัฏจักรแต่ละวัฏจักรมาเปรียบเทียบกัน เราจะดูอะไรบ้าง ว่าสมมติครูจะเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของไก่กับวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ นักเรียนบอกครูซิว่ามันมีอะไรเหมือนกัน มันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง มนุษย์กับไก่ มันต้องบางอย่างมันก็มีทั้งที่เหมือน
อ่างค่ะ
และมันก็มีทั้งที่แตกต่างลูก
ล่างค่ะ
ถ้าเราบอกว่าแตกต่างเราต้องอธิบายว่าตรงไหนที่มันแตกต่าง ตรงไหนที่มันเหมือน มันมีอะไรเหมือนกันบ้าง ไก่กับมนุษย์
วัฏจักรค่ะ
ตรงอะไรของวัฏจักร
มันไม่มีไข่มันยังไม่มีไข่ค่ะ
มีอะไรเหมือนกันบ้าง ดูซิจะเข้าใจไหม
ว่าง
พีรดาตอบได้ไหมว่าไก่กับมนุษย์มีอะไรเหมือนกันบ้าง
รูปร่าง
วัฏจักรชีวิตของไก่กับมนุษย์มีอะไรเหมือนกัน มีอะไรแตกต่างกันลูก
รูปร่างค่ะ
รูปร่างยังไงลูกลองอธิบายสิ คือไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเหมือนกันใช่ไหมคะ
ตัวมีหมวดรูปร่าง ค่ะ
ใช่ไหมลูกไก่เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเพราะไก่ตอนเป็นลูกเจี๊ยบกับไก่ตัวเต็มวัยเนี่ยรูปร่างเหมือนกัน มนุษย์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเพราะมนุษย์ในตัวในวัยแรกเกิดกับตัวเต็มวัยก็มีรูปร่างทำไมกันลูกเหมือน
เหมือนกันแต่
ถ้าเราเปรียบเทียบอันแรก
แตกต่างกัน มีแขนมีขาเหมือน
เราก็จะได้ แต่ถ้าเราจะบอกว่าแตกต่างกันก็อาจจะบอกว่า มนุษย์มีกี่ระยะลูก
สองระยะค่ะระยะ
2 ระยะส่วนไก่ม
ค่ะ สามระยะค่ะ
ี 3 ระยะ เราเห็นว่าอะไรเหมือนเราก็อธิบายตรงส่วนที่เหมือนบางอย่างมันอาจจะแตกต่างก็อธิบายตรงส่วนที่
ระยะ
แตกต่างกัน แล้วถ้าครูถามถึงผีเสื้อไหมยังจำผีเสื้อไหมได้ไหมคะ
จำได้
มีภาพ อยู่ในหัวแล้วเราจับหนังสือมาใส่หัวเราเรียบร้อยแล้ว
ค่ะจำได้ค่ะ
ผีเสื้อไหมมีกี่ระยะคะลูก
สี่ระยะ ระยะค่ะ
สี่ระยะ สี่ระยะทุกคนเดี๋ยวครูเรียกชื่อเนสิตางสี่ระยะมีระยะอะไรบ้างลูก ครูเรียกคนที่ปิดกล้องนี่แหละเพราะครูอยากรู้ว่าคนที่ปิดกล้องเนี่ยเขานั่งเรียนอยู่กับเราหรือเปล่าหรือเขาเข้ามาแล้ว เขาก็เปิดแล้วเขาก็ไปไหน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  เนสิตาง ผีเสื้อไหมมีสี่ระยะมีระยะอะไรบ้างเอาหนึ่งระยะพอลูก ผีเสื้อไหมผีเสื้อไหม
คือเขาสติกพังกรอบแล้วนั่นก็คือก็ขาย
หนอน
เอาอะไรนะลูกเนสิตางดังๆหน่อย
เป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้ค่ะ
เอาระยะเดียวเอาระยะเดียว
ได้มันไม่ได้ใช้ก็
เอาหนอนละกันได้ยินว่าหนอนมีหนอนอธิบายต่อนะในเมื่อเพื่อนเริ่มจากหนอนไหม
เปล่า ลูกเรียนเข้าไปดู
คนต่อไปปิยดาหนูปิดไมค์ไว้ก่อนปิยดา
ลูกเข้ายัง
คนต่อไปยศ
มาค่ะ
กร ยศกรได้ยินไหมคะ
ครูคะพี่ระดาอยู่ค่ะ
ยศกร ต่อไปเป็นระยะอะไรลูกเพื่อนเริ่มจากหนอนไหมระยะต่อจากหนอนไหมคือระยะอะไรครับ
ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อเลยหรือเปล่า หนอนแล้วเป็นผีเสื้อเลยเปล่าลูก หนอนแล้วต้องเป็นอะไรก่อน
แด้ครับ ดักแด้ครับ
ดักแด้ครับ
มีเพื่อนรีบช่วยเลย คือดักแด้ ได้สองและต่อจากดักแด้นันทิพัฒน์นันทิพัฒน์ ต่อจากดักแด้เป็นระยะอะไรลูก
ผีเสื้อครับ
เป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยตอนนี้ได้3แล้ว ต่อไปพอเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย ผีเสื้อตัวเต็มวัยจะสามารถอะไรได้อีกหนึ่งระยะ ณัฐพลโต้ตอบ
ไข่
เร็วขาดอีกหนึ่งระยะลูก ได้ไหมลูก เพื่อนเขาได้หนอนไหมมาแล้วแล้วหนอนไหมก็กลายไปเป็นดักแด้ดักแด้เป็นตัวเต็มวัยแล้วเหลืออะไรอีกหนึ่งระยะ
เป็นผีเสื้อใหม่ครับ
เป็นผีเสื้อใหม่แล้วต่อจากผีเสื้อใหม่ต้องเป็นอะไรลูก
ไข่ครับ ไข่ครับ
ไข่
เสื้อใหม่ตัวเต็มวัยก็จะสามารถวางไข่ได้เห็นไหมสี่ระยะ
ค่ะ
ทีนี้สี่ระยะอ้าวเดี๋ยวครูถามคนที่ยังไม่ได้ตอบบ้างนะลูกคนที่ตอบแล้วอุ๊บแล้วคิดคำตอบไว้ในใจว่าเราตอบถูกไหม ถ้าครูถามว่าในสี่ระยะนี้มีการกินอาหารที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน แก้มแก้ม แก้มเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ
ค่ะ แตกต่างกันค่ะ
แตกต่างกัน รุ่งระวี รุ่งระวีโรงเรียนคงคารามมีคงคารามมาเรียนกับครูด้วยเหรอเนี่ย ชื่อพี่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกเปิดไมค์ตอบครูด้วยตอนนี้ครูไล่ถามคนที่ปิดกล้องนี่แหละครูอยากรู้ว่าคนที่ปิดกล้อง เขานั่งเรียนอยู่กับเราหรือเขาเปิดแล้วก็ drop หน้าจอไปทำอย่างอื่น อ้าวถ้าไม่ตอบ แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมเพื่อนไม่ได้เรียน กิตติพงศ์ กิตติพงศ์สร้อยทอง กิตติพงศ์สร้อยทองอ้าวผ่านนะไม่อยู่นะครูเอาชื่อออกเลยเนี่ย เพื่อนบอกว่าไม่เสียกล้องเสีย จริงเหรอลูก สมาร์ทอ้าวเนี่ยใช้หน้ากล้องว่าสมาร์ท อ้าวสมาร์ทแล้ว มีระยะไหนบ้างของผีเสื้อไหมที่กินอาหารลูกคนอื่นคิดไว้ในใจด้วยนะเผื่อสมาร์ทตอบไม่ได้ ระยะไหนที่กินลูก
ยังครูกำลังอธิบาย
ไหมครับ
ระยะไหนที่กินนะลูก
หนอนไหมครับ
หนอนไหมครับเอาโอเคเพื่อนถูกไหมคะระยะที่เป็นหนอนไหมกินอาหารถูกต้องไหม
ถูกครับถูกค่ะ
ถูกต้องแล้วกินอะไรลูกตอนที่เป็นหนอนไหมกินอะไร
ไปหมด
ใบ
ไปหมอน
ค่ะ ครับ
ไปหมอน
กินใบหม่อนใช่ไหมคะแล้วพอตอนที่อยู่ดักเป็นดักแด้เนี่ย เขาอยู่ที่ไหนลูกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนตอนเป็นดักแด้
อยู่ในรังครับ
อยู่ในรังไหม
อยู่ในรัง
ใช่ไหมคะ อยู่ในรังไหม แล้วตอนที่อยู่ในรังไหมเขากินอาหารไหม
ไม่กินครับ
ไหมคะ ไม่กินไหม ไม่กินเนาะไปอยู่ในรังไหมไม่กิน
ไม่กินครับ
พอเจริญเติบโตอยู่ในรังไหม โตเต็มที่แล้วก็จะออกมาจากรังไหมและกลายเป็นระยะอะไรลูกพอออกจากรังไหมมาแล้ว
เสื้อครับ
ค่ะ
เสื้อตัวเต็มวัยครับ
ผีเสื้อไหม ลักษณะของผีเสื้อไหมเป็นอย่างไรคะ
อ้วนมีปีกครับ
มีปีก
มีปีกเป็นสีขาว
มีปีกแล้วตัวเต็มวัยแล้วบินได้แล้ว แต่ก็กินอาหารหรือไม่กินลูกตอนเป็นตัวเต็มวัยและ
ไม่กินครับ
ไม่กิน
ไม่กินค่ะ
เตรียมจะทำอะไรอย่างเดียวเลย
บินครับ
เตรียมจะบินเหรอ
มันจะออกไข่ค่ะ
เตรียมจะออกไข่ เตรียมจะบิน <laughs> บินไปออกไข่ก็ได้อะต่อให้เตรียมจะบินบินไปวางไข่ ใช่ไหมเตรียมจะไปวางไข่ แล้วก็จะได้เป็นการอะไรลูก สืบพันธุ์ใช่ไหมลูกเป็นการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ ทีนี้นักเรียนนึกภาพตามนะ
ไหน
เรามีภาพวัฏจักรของผีเสื้อไหมอยู่ในหัวเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเป็นเด็ก แล้วไปจับมันมาเล่น หรือ คนภาคอีสานเขาจะชอบกิน พวกแมลงตอนที่เป็นหนอนเป็นดักแด้เคยเห็นเวลาเขามาคั่วขายไหมทำงานน่ะ เห็นไหมลูกเขา
เคยเห็นค่ะ
นั่นแหละบางทีเขาเอา
เคยเห็นดักแด้ครับพอดักแด้มาคั่ว
บางทีมันเป็นอาหารเขาก็ไปจับมาแล้วก็มาทำอาหารนักเรียนนึกภาพรถด่วนเคยเห็นไอ้รถด่วนนี่ไม่ใช่รถที่ขับนะลูกรถด่วนคือหนอนรถด่วนเคยเห็นไหม มันก็จะคล้ายๆ
เคยเห็นค่ะ
คล้ายๆตอนที่มันเป็นหนอนไหม
เคยเห็นค่ะ
นักเรียนนึกถึงตอนที่มันเป็นหนอนไหมเห็นไหมลูกแล้วหนูเคยเห็นที่เขาเอามากินกันไหม ที่เขาเอามาทอดอ่ะ
เคยเห็นค่ะ
ถ้าเราครูถามสถานการณ์ที่หนึ่ง ถ้าเราไปจับตอนที่มันเป็นหนอนไหมมาจำนวนมากๆเลยเห็นไหมเวลาเขาเอามาทอดขายเนี่ยกองเป็นภูเขาพะเนินเลย เราไปจับมาเป็นจำนวนมากๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับวัฏจักรชีวิตของหนอนไหมเราไปจับตอนหนอนไหมมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหม
หนอนไหม
มันจะสืบพันธุ์ไม่ได้ค่ะ
ลงครับ
เดี๋ยวก่อนนะใครบอกว่ามันจะสืบพันธุ์ไม่ได้ ถูกต้องแต่ การตอบที่ถูกต้องในเรื่องของวัฏจักรเราจะต้องบอกเป็นอะไร เป็นทีละระยะระยะระยะ
สูญพันธุ์
ศูนย์พันค่ะ
อาการที่เราตอบว่ามันสูญพันธุ์เลยเนี่ยคือเราตอบตอนจบ ถ้าเป็นคะแนนข้อเขียนเราจะได้คะแนนแค่ครึ่งเดียวเพราะเราตอบตอนจบเลยจริงๆเราต้องตอบโดยอธิบายทีละขั้นเราไปจับตอนหนอนใช่ไหมลูกแสดงว่า หนอนมันต้องลดลงใช่ไหมเราไปจับเป็นจำนวนมากเลยตอนที่มันเป็นหนอนไหม แล้วทีนี้ระยะต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องลดน้อยลงด้วยเราก็จะอธิบายทีละขั้นเพราะฉะนั้นเราควรตอบว่าอะไรถ้าเราไปจับหนอนไหมมาเป็นจำนวนมากจะเกิดผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหมอย่างไร อะไรน้อยลง
น้อยลง
อะไรน้อยลง
ไหนค่ะ
เสื้อใหม่ค่ะ น้อยลงค่ะ
อะไรก็จะน้อยลง ถ้ามันไม่มีหนอนไหมก็ไม่มีอะไรที่จะโตขึ้นไปเป็นดักแด้ถูกต้องไหม
ผีเสื้อ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิไปทีละขั้นไปทีละขั้น เราจับหนอน เพราะฉะนั้นระยะต่อไปอะไรจะน้อยลง
หนูไม่อยากจับน้อง
ดัก เราจับตอนเป็นหนอน แล้วอะไรน้อยลง
หนอนครับ
ได้ยินแว่วๆได้ยินแว่วๆ
หนอนครับ
อะไรน้อยลง
ผีเสื้อครับ
เดี๋ยวให้ดู ที่รักของครูอ่ะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ไม่ได้เรื่องนี้เราต้องเข้าใจ เรื่องนี้เราต้องเข้าใจ เพราะว่าเราจะต้องตอบ เดี๋ยวตอบไม่ได้อ่ะ ครูยกตัวอย่างอันนี้นะ อันนี้แหละของจริง เราไปจับตอนที่มันเป็นหนอนไหม มา แสดงว่าในวัฏจักรเนี้ย มันก็หนอนไหมก็จะถูกทำลายไป ถูกไหมลูก เมื่อเราจับหนอนไหมระยะที่มันจะต้องโตเนี่ยจากหนอนไหมมันต้องโตไปเป็นดักแด้ เพราะฉะนั้นจำนวนดักแด้มันก็ทำไมลงในเมื่อหนอนมันถูกจับ
มันจะน้อยลง
ลด
ไปแล้ว
ค่ะ
ลงค่ะ
ดักแด้ก็จะมีจำนวนลดน้อยลง
ลงค่ะ
เพราะหนอนมันไม่ได้โตไปเป็นดักแด้แล้ว หนอนมันถูกจับไปแล้ว เอาไปกินแล้ว เอาไปคั่วเอาไปทอดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะอธิบายว่าถ้าเราไปจับตอนที่มันเป็นหนอน จำนวนดักแด้จะลดน้อยลง ต่อไปเมื่อดักแด้ลดน้อยลง ก็จะส่งผลให้อะไรลดน้อยลงไปด้วย
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อไหม
ไหม เพราะว่าดักแด้น้อย ดักแด้มันจะโตไปเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อก็เลยน้อยลงด้วย พอผีเสื้อไหมน้อยลง การวางไข่ก็ทำไมปริมาณไข่ก็จะน้อยลงด้วย
ก็ไม่มีไข่ค่ะ
ไม่ลงค่ะ
แล้วเมื่อ มันน้อยลงเนี่ยมันมาชนวัฏจักรนี้ละ แสดงว่า มันก็อาจจะทำไมได้สูญพันธุ์ได้
ศูนย์พัน
ผลพันได้
ไม่ใช่เรารีบตอบเลยว่ามันจะสูญพันธุ์ได้ มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ในข้อเขียนน่ะเราจะต้องอธิบายทีละขั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรารู้ว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหมมันเป็นยังไง ทีนี้เอาใหม่ครูถามว่าถ้าเป็นเด็กซน ไปจับตอนที่มันเป็นผีเสื้อไหม เดินไปเจอก็ไปจับมันมาเล่นเลย จะส่งผลกระทบอะไรต่อวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหม มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นลำดับแรก
ไม่มีไข่ไหม
ไข่ใหม่ก็จะลดเราจะใช้คำว่าลดเพราะเราจับทีนึงมันไม่หมดหรอกแต่มันจะทำให้เหลือน้อยลงถูกต้องไหมคะลูก ไข่ใหม่ก็จะลดน้อยลงถ้าไข่ใหม่ลดน้อยลงจะส่งผลอะไรอีก
หนอนใหม่
หนอนใหม่
หนอนไหมลง
ลดลง
หนอนใหม่ก็จะมีจำนวนลดน้อยลงตามไปด้วยแล้วอะไรก็จะลดน้อยลงอีก
ลงค่ะ
แด้ค่ะ
ดักแด้ก็จะลดน้อยลงอีกทำให้มีผีเสื้อในตัวเต็มวัยที่ทำไมลูกน้อยลง เมื่อผีเสื้อตัวเต็มวัยน้อยลง
น้
ก็ไม่มีอะไรวางไข่สุดท้ายมันก็ทำไมอยู่ดี มันก็อาจจะสูญพันธุ์ได้
ศูนย์พัน
คุณค่ะ
แต่แค่เราอธิบายตามขั้นตามระยะของวัฏจักรชีวิตแค่นั้นเองยากไหม
พันค่ะ
ยากไหม ไม่ยาก ทีนี้ครูจะพาไปดูกบกับปลาทูจำได้ไหม ตอนที่สองมันเป็นเรื่องของกบกับปลาทู จำเมนูสุดแซ่บได้เปล่า
ได้
ห้องนี้ดูยังระยะดูแล้วลูกทุกห้องถึงหมดแล้วตอนที่สองเมนูสุดแซ่บที่เขาจับลูกกบไป เดี๋ยวครูพาไปดูวิดีโอ กบ ในแบบฝึกหัดหน้าอะไรเอ่ยใครบอกได้
94ค่ะ
ค่ะ
หน้าอะไรนะลูก
94 ค่ะ
94 ค่ะ ค่ะ
ที่มันเป็นวัฏจักรชีวิตของกบกับปลาทูนะพอดีหนังสือไม่ได้อยู่ตรงนี้
90ค่ะ
90ใช่ไหมวัฏจักรชีวิตของกบกับปลาทูแล้วในหนังสือเรียนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหน้า94ใช่ไหมลูกที่มีสถานการณ์ที่1กับสถานการณ์ที่2กบกับปลาทู
90 ค่ะ
ทีนี้คุณครูเนี่ยเอาวิดีโอมาให้ดูเลยในหนังสือมันเป็นภาพนิ่งๆ ครูจะพาไปดูวัฏจักรชีวิตของกบแล้วดูซิที่เราเขียนมาเนี่ยเราเขียนวัฏจักรชีวิตของกบถูกไหมถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรเรามาแก้ไขให้มันถูกได้นะคะลูก พร้อมยัง พร้อมยังจะพาไปดูแล้วนะเวลาดูต้องทำไมปิดไมค์นะไม่พูดแทรกให้มันจบก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ทีนี้นักเรียนเห็นกบ มีกี่ระยะลูกจากวิดีโอ มี
ระยะค่ะ
กี่ระยะนะลูก
ระยะค่ะ
สองเองเหรอลูก ภาพแรกที่เราเห็นคืออะไร
สามค่ะ
สอง สาม สี่
สี่
กี่ระยะคะ
สี่ครับ สี่
มีคนบอกสี่ มีทั้งตอบ มีทั้งบอกใบ้ มีทั้งชูนิ้ว สี่ระยะ คนที่ดูของอะไรมันหายไป เดี๋ยวเรามาเช็คของเรานะ เปิดแบบฝึกหัดของเราดูไว้ด้วย สี่ระยะ ระยะแรกที่เราดูวิดีโอเลยคือภาพอะไรลูก เม็ดสีดำๆ
ไข่ครับ เม็ดไข่
คือไข่ของกบ
กบ
ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้า อ้าว นี่ เดี๋ยวครูแชร์ให้แป๊บหนึ่งค่ะลูก มาดู เมื่อกี้ที่ดูไประยะที่หนึ่งที่เราเห็นจากในวิดีโอคือระยะของ ไข่กบถูกต้องไหมคะลูก
ไข่กบค่ะ
พอไข่กบ ระยะที่สองเป็นอะไรคะลูก
ลูกออสค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรนะลูก เป็นลูกออส
ลูกออส
ลูกออสมีลักษณะยังไงลูกลูก
กบค่ะ
อ๋อ
ออส
ครับ
ตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยแล้วมันก็จะมีอะไร
ยาวค่ะ
มีหางครับ
หางลักษณะลูกหาง
เอาไว้ว่ายน้ำ
ยาว
ออสตอนที่เป็นไข่กบ
เป็นปีกเหมือนปลา
มันจะมีไข่ ติดกันเป็นแพเลยแล้วก็มีข้างในเป็น
มันจะเป็น เป็นบางรักค่ะ
สีดำๆแล้วมีวุ้นหุ้มอยู่ข้างนอกถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
มีคนแอบเขียนหน้าจอเดี๋ยวครูล็อกเลยไม่ใครสามารถเขียนได้แล้ว
เป็นบางรักค่ะ
ทีนี้ต่อไปลูกออสลูกออสนี่มีขาไหมลูกที่เราเห็น
มีค่ะ
ตอนเป็นลูก
มีค่ะ
ตอนเป็นลูกออสตอนระยะแรกๆยังไม่มีแต่ พอเจริญเติบโตขึ้นขาไหนงอกมาก่อนลูก
ขาหลัง
ขาหลังจะงอกมาก่อนลูกออสจะมีหางเพราะว่าลูกออส อยู่ในน้ำ
ว่าย น้ำ
ใช้หางในการว่ายน้ำต่อมาลูกออสก็โตขึ้นกลายเป็น
ว่าย น้ำค่ะ
ลูกกบค่ะ
ลูก ค่ะ
ลูกกบ
กบ
พอเป็นลูกกบเนี่ยมันเป็นยังไงลูก
ค่ะ
ตายและลูกกบครู
กบตัวเต็มวัยค่ะ
ลูกมันเป็นลูกกบก่อนมันเป็นลูกกบลูกกบเนี่ยจะมีอะไรแล้ว
ว่า
มีขาแต่ว่าหางมันเริ่มทำไมแล้ว
ขาหน้า ขา
หางมันเริ่มทำไมแล้วลูก
กด
สะท้อนนะครับ
โอ
หางมันเริ่ม
สะท้อนนะครับ
ครับแล้วยังฟังได้อยู่ไหมลูก
หางหดค่ะ
หางมันจะเริ่มหดสั้นลงแล้วพอตอนเป็นลูกกบเนี่ยเขาจะเริ่มมาใช้ชีวิตอยู่ข้างบนแล้วสังเกตว่าจมูกเขาจะพ้นน้ำขึ้นมาแล้วเขาจะหายใจโดยใช้อะไรและใช้ปอดและ หางมันไม่จำเป็นในการว่ายน้ำหางก็จะหดขาก็จะครบสี่ขาแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นเพื่อจะใช้ในการกระโดด ต่อไปก็จะกลายมาเป็น
กบโตเต็มวัยค่ะ
กบตัวเต็มวัย
ตัวเต็มวัยเห็นไหมลูกว่ามีกี่ระยะ
ค่ะ ตัวไว้
เห็นไหมครูจะใส่
สี่ระยะ
สี่ระยะค่ะ
ครูจะใส่เป็น
ระยะ
วงกลมเนาะแล้วจะจับ
ค่ะ
หัวลูกศรไปถึงระยะที่อยู่ถัดไป กบตัวเต็มวัยเมื่อกี้เมนูสุดแซ่บเขาบอกว่าเขาไปจับอะไรมากิน ไปดูเมนูสุดแซ่บ เมนูสุดแซ่บในช่วงฤดูฝนชาวบ้านในพื้นที่ครับ
กินเล่นครับ ครูครับ
ห้ามพิมพ์เล่นในช่องแชทครับ
ในช่องแชทมันมีชื่ออยู่แล้วลูกว่าใครพิมพ์เล่นนะ มีชื่อบอกอยู่แล้วแหละว่าใครเป็นคนพิมพ์นะลูกนะ ในช่วงฤดูฝน ชาวบ้านในเมืองบางพื้นที่เนี่ยจะจับลูกออสเขาจับตอนเป็นลูกออสซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากไข่กบตามแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยเพื่อนำมาทำอาหารที่เหลือก็จะไปแบ่งขายเพื่อสร้างรายได้แสดงว่าจับมาเยอะไหมลูกถึงขนาดเหลือไว้แบ่งขายแสดงว่าจับมาเยอะ
เยอะ
เขาจับตอนมันเป็นลูกออสหรือมันจะกินแล้วเมนูสุดแซ่บเอาไปทำอะไรไม่รู้แหละ ไปทำห่อหมกคนภาคอีสานก็จะเอาไปทำห่อหมกเอาไปต้มเอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่ภาคอีสานจะกินทีนี้ลองมาดูถ้าเราไปทำลายวัฏจักรชีวิตของกบตอนที่มันเป็นระยะลูกออส ตอนที่มันเป็นระยะลูกออส อธิบายได้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไปทำลายตอนมันเป็นลูกออสเอาใครอธิบายได้จะเกิดอะไรขึ้นกับวัฏจักรชีวิตของกบ
ลูกกบลดน้อยลงค่ะ
เก่งมากนึกว่าจะตอบว่ากบสูญพันธุ์อันนั้นตอนจบใช่ไหมลูกลูกกบก็จะ ลด น้อยลงอะไรอีกต่อมาอะไรก็จะลดน้อยลงไปด้วย
กบตัวเต็มวัยก็จะ
กบตัวเต็มวัยลด
ค่ะ
เมื่อกบตัวเต็มวัยน้อยลงก็จะมีปริมาณไข่ของ
เต็มวัยค่ะ
ไข่กบน้อย
กบน้อยลง
ไข่กบก็จะน้อยลงด้วยสุดท้ายทำให้เกิดอะไรขึ้นได้
สูญกัน
สูงค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายอาจจะทำให้กบสูญพันธุ์ได้
ค่ะ
แล้วเรามีแนวทางยังไงลูกเพื่อที่จะ ไม่ให้มันสูญพันธุ์เดี๋ยวถ้ามันตัดเข้าใหม่นะลูกตอนนี้มันใกล้จะตัดแล้ว เราจะมีแนวทางยังไงลูกเพื่อให้มันไม่สูญพันธุ์ เราก็ทำไมลูก ไม่ทำลายมัน
ในระยะ วางไข่
เราอ่ะ ไม่จับมาครั้งละมากๆใช่ไหมคะลูกถ้าเราจับน้อยเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดทัน แต่ถ้าเราจับมากๆเนี่ยมันจะเกิดไม่ทัน